ถามจริงๆ ตัดหรือยังครับผม อะไรนะ จริงมาก
ดูหน่อยนิดนึง
ไม่ตัดทีใช่ป่ะ ถ้าเวลาตัดนะอย่าเอาไปไหนนะเอามาให้พี่นะ พอดีพี่จะเอามาต่อกับของเดิมที่มีอยู่ เดี๋ยวแบ่งคนละครึ่ง
เดี๋ยวผมแบ่งให้ครึ่งหนึ่งพี่ผม
ว้าว ว้าวไม่ธรรมดาเลยครับ แม่ไว้เห็นยืนอย่างนี้นะซ่อนรูปนี่หว่า
ครับไป
อ๋อแท็บไว้เหรอคงไม่สู้พี่ไม่ได้หรอกพี่พันไว้รอบเอวครับผม นะฮะแพนเค้กโอเคคนต่อไปครับชื่อ
นายเมฆครับ
ฮะ
ฮะ
นายเมฆครับ
ฮะ
นายเมฆ
อะไรครับ
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย ยังโอเคอยู่ไม่เหนื่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว ชื่ออะไรเนี่ยเอาเอาชัดๆนายแม่คอป
นายเมฆครับ
เมฆเมฆ
อ๋อนายเมฆอ๋อเห็นหมดนายแม่คอปนายแม่คอป คนนี้ชื่ออะไรครับ อ่ะ ชื่อโซ คนคนนี้ชื่ออะไรครับ
ขอบคุณครับ
แตงโมค่ะ
แตงโม พี่ถามตามตรงนะบอกให้พี่ชื่นใจแตงโมเป็นผู้หญิงหรือกระเทยครับ
กระเทยค่ะ
อุ้ยอยู่เหมือนมากเลยอะ
เกือบเสร็จแล้ว
ว้าย คนนี้ชื่ออะไรครับ
ฟ้าลุงค่ะ
ฟ้าลุ่งอิราวดีเดี๋ยวขอยืมยืมยืมรองเท้าแป๊บนึงครับผมโอ้
แตะขอบฟ้า
เหรอครับ ฮะ
ไม่ใช่
เหรอ
นี่คลาสสิกมากเลยนะเนี่ย
คลาสสิกมากเลยครับผม
ใส่ซะแบบ
ดีมากเลยครับผม ฮัลโหลครับเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขอ